สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวน้องนะแอนด์มัมนะคะ จะมาพาทุกคนไปทำผัดแขกกันค่ะ ผัดแขกนะคะเป็นอาหารของ ประเทศปากีอินเดียอะไรพวกนี้นะคะ จะหนักไปทางเครื่องแกง ผงกะหรี่อะไรแบบนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเครื่องแกงที่เราบดละเอียดเอาไว้นะคะ ผัดกับน้ำมัน โดยเครื่องแกงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ รายละเอียดเอาไว้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดกับเครื่องแกงนะคะ เมื่อเครื่องแกงเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ นะคะ เนื้อวัวหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะคะ ปั่นละเอียดหรือว่าสับละเอียดนะคะ ลงไปผัดกับเครื่องแกงเลยค่ะ เมื่อไก่สุกนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อมะเขือเทศและหอมใหญ่สุก เราก็ใส่ผักชีกับต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะคะ ลงไปเป็นลำดับสุดท้าย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ผักชีกับต้นหอมเหี่ยวนะคะ เราก็จะได้ผัดแขกที่น่ารับประทานแบบนี้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ